เอามีเงินพร้อม
เอ้ย
งามงามอันนี้
เนาะ
สีดำบ่เตียงมักสีดำอยู่แล้วอันนี้ก็แม่นบ่ คือหลายแท้หนึ่งสองใส่
ติดสกอตอยู่
จะว่าว่าข่อยบ้านนอก
ฮึ เอามาใส่
มันจังใส่ใจดีเด้ ฮู้ว่าข่อยมีแต่ของมักเลยซื้อมาให้เนาะ
โดย
โอ้
โดยสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะสบายเพิ่นก็ขอกะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยผู้หมองนั่งกินวันเกิดบ่เตียงเมื่อคืนนี่เนาะ ยัง มีขี้ขยะเดืออยู่ได้นี่เนาะ เอาทางนั้นเพิ่นเก็บเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ไปพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ว่าทางหมดทีมงานบ่เตียงเพิ่นสิขึ้นเมืองพีนเนาะ ก็สิมีของขวัญวันเกิดเพิ่นย้อนหลังเนาะเมื่อคืนลืมมอบให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องโอ้ยจะลืมคัก ทางเจเพิ่นก็พายกระเป๋าใหญ่หนึ่ง ไปทางไหนเด้
กินบ่กาแฟนี่
สบายดีเด้อ บิวบิว บิวเอ้ย เอากล้องนี้มาให้พ่อเตียงด้วยนี่
สาม
ผสมกันเลย
แม่สามรสสามสี
อันเด็กกาแฟลาวเด็กสีเขียวบ่
แม่นเพิ่นว่าสิ
อันนี้บ่เป็นเรา
แม่น
นี่บ่กาแฟลาว
บ่นี่สีเขียว
อันนี้นี่เนตตัวนี้
เน็ต โอ้สามช่องผสมกัน
แม่นเบอร์ดี้บ่
สามสีบ่เนตตัวนี้
เอาเบอร์ดี้ตัวนี้เนาะ
เบอร์ดี้ตัวนี้
เอาพักมันยังอยู่เลยค่ะ
มีอะไรกินกันเยอะมา
ฮึบ
นี่อย่างเด้ผู้คนไปเฮ็ดอยู่แล้วว่ะ
ฮึบ ฮึบ
ไปเห็ด
สาวเงินเพิ่น
สามซองประหาร
ช็อกแกะ เห็นดึกๆเนาะ
มีคำว่าชอบมันจะดีดกับดีด
ว้าใครเยอะดีเนาะ
ดีแล้วเล่นขึ้นรถแล้วเปิดเพลงเล่นเต้นเนาะในทาง
แต่ว่าผู้คนว่า
ลาเต้
สีเหลือง สีเหลืองสีแซ่บกว่า
เอา เมื่อคืนนี่ว่าป้าจอยนะคือว่าทายไว้ลุงบุญนะว่ะ
เปิดเพลงเฮ้ยเปิดเพลงหัวเต้นบึ้มบึ้ม
เต้นอีกก็
เอาให้ช่วงบ่ช่วงได้
นอนอยู่หน้าห้องน้ำ
ห้องปวด นอนอยู่หน้าห้องน้ำเด้อ
สวัสดีเด้อทางพ่อน้องบิว
อ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้วสบายดี
สบายดีเด้
พอแล้ว
อ
สบายดี
โดยมาพี่
ไปเมื่อห้องผ้าปุ๊บผ้ายัน
ลืมนะมัวแต่ชงกาแฟ
ฮะ
ผ้าให้อยู่
หากมาจะไทยพี่น้องเอ้ย
มาแต่ไทย
เป่าลาจอย
เข้าดิกี้แม่นดีแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีเลยนี่เนาะ
กระเป๋าคู่ใจกี้เล่น
โอ้ยังของมันหลายเนาะ
แม่นไปซื้อกระเป๋าลากก็คือสิบ่คุ้มเด้อเนาะเฮ้ย
ยังชามทองบ่น่ะเอา
แต่ยังว่าอยู่สาม
หลาย
สามช่องสามสี่
สามรส
เออ
สามสี่
บ่เอานั่นไปยังมาใส่ยังซะ
เอามามิ
ดีวายพู
ซักสินอนบ่
สีวายแล้วก็กับสีทอง
มามิให้ได้เบิด
นอกบัดนี้
เลือดแตกปากแตกดังเลยบ่
เอานี่เจ้าบ่ได้ไปใช้แล้ว
แล้วเพิ่นสิกินข้าวแล้วบัดนี้นะเพิ่นสิหยุด
โอ้
เกิมเอาเกิมเอาอยู่นี่แล้วสิเป็นหยังเฮาก็ไปแล้วบ่
กีดกัน
มีมันเดี๋ยวนี้
ที่นี่ไปนี่ไป อุ้มปวดยานี้ ว่าหนีอุ้มปวดยานี้เลยทั้งอ่ะ
เอาก่อนเอานี่ก่อน
แม่นบ่แม่นบ่มีตู้ผ้าน่ะแม่นบ่ทางมันน่ะ
ขนมไทยวะนี่กะ
ทางนี้เหรอวะ
สบายดีปะลุงก่อน เออแซ่บบ่ขนมไทยนี่
ไปแล้วจับเอาแต่กล้องเดียวนี่เลย
เพื่อเจ้าของบ่ได้บ่วิ
ไทยบ่
ขนมไทยช็อกโกแลตกับของไทยของหมูของไทยเด้อนะ
ของไทยว่าได้
ของหมูไทยพุ่น
ของไทยได้
หมูชุก
ครึ่ง
โ
โอ้ยบัดพื้นคนนี้เลย
หมูไทยบ่สุกเสียชื่อแล้ว
กะมันยังหนาอยู่เนาะ
แดงคักลี
มันสิสู้บ่แห้งเลยคือว่าบ่สู้
โอ้แช่แรงหมูแบบนี้นะ
เจ็บไปกิน
หมูเป็นชาบ่เป็นห้องอ่ะ
เกินหนึ่งได้เด้อ
เออคักและเนื้อแบบนี้คักอันนี้
แม่น
เป็นชา
แช่เย็นเนาะ
แม่แช่เย็นให้แซ่บ
แช่เย็นแล้วตักกิน
เขาเฮาใจเย็นกินบ่ได้
เจ็บแขวดิดู
เอาไม่บิวไม่บิวเป็นวัดบ่
เดี๋ยวเรากินยาอยู่อย่างเด้พุ่นน่ะอ๋อ
อืม
หากระดังตึก
กำลังกึกกึก
พักมากระตอกกระตีนกันยังบ่กระลาตามหุ้มรถถูนะ
ไปเชี่ยวล่าง
ว่า
ถามกันเด้อ
มากันแล้วก่อน
ไปบิวมาพี่ลูกออกมาออกมา
ช่างคุณบ่
เพิ่นหยุดแล้วอ่ะเพิ่นหยุดที่แล้ว
วิธีโอ้เพิ่นกินข้าวเที่ยงอะไรนี่เนาะ
โอ้12โมง
จางนี้เขาเที่ยง
อ๋อบ่ได้กินข้าวเช้าเลย
12โมงปลายเลยกินแล้วกินด้วยกันนี่
มาหากินข้าวอยู่
กินแล้วบ่
กินแล้วก็มา
หนึ่งไม่กะจะอุ่น มาไม่ทีนางให้กิน
ประเทศยังก็ว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้
พิษไปเบิดเจ้าเฮ็ดหยังอะเจ้าบ่มาสิพิษไปนี่พิษกว่านี้ เออกินกระพิษบ่กินกระพิษ
มากับพิษบ่มากับพิษ
เออหายใจกระพิษอีกได้
คอยประทามกับพิษ
โดยเนาะทางเอาลี่เพิ่นก็มาห้านพอดีเพิ่นมาซื้อครีมให้เมียเพิ่นก่อนจะขึ้นเมืองพีเนาะ มาเบิ่งดู มีของฝากเจ้าหรือเปล่า เอาเหรอ มีของฝากเต็มกล่องเลย เห็นแล้วเหรอ อุ้ยแอบดูด้วยเนี่ย
ไม่ได้แอบเดินไปก็รู้
ยังดีๆซีๆหวานๆดอกเนาะโดย ทัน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 นี่ดิ เดียวแล้วอ่ะ แต่ของเล็กน้อยเนาะ เสือนุ่งเย็นได้นี่
เป็นตากล้องให้กว่าเป็นตากล้องให้กว่า
แล้วราคากินอยู่ สามชุด โอ้ แล้วคือฮู้ว่าใกล้สิฮอดเฮ้ย เปียกกับนางบิว อันนี้ห้องคือบ่ได้มา ฮะ จับดูเสื้อน้องนี่ จับ เออ ของน้องยูริอันนี้
นับแต่คืน
พอดีได้ไม่อ้วนมา ของไผ
น้องบีเอ็ม
อันนี้ของน้องยูริลูก อันนี้ให้ไปให้เอาดีนี่ เอาดีมาเลย
ลูกบอตูน
แล้วพอดีสิพาไปนำบ่เตียงเลย อันนี้ของบ่ตุน
น้องน้ำทราย
เอาพาไปให้น้องลูก
ของน้องผู้ชาย
ของน้องผู้เฒ่าอะนะ
น้องผู้เฒ่า
ให้น้องผู้เฒ่ากินข้าวเสร็จก่อน ไอ้ดา ไอ้ดา พับใส่น้องไว้ลูก พับใส่น้องไว้ ของไผนะ ของไผนะ ไว้พอเตียงนี้ พอกินข้าวอิ่มเลย ผู้เฒ่ากินข้าวอิ่มก่อนเด้อ พับได้ไหม พับให้แม่ได้ไหมนี่
อ๋อ ดึกหลับได้
บ่ คือหยังเด้
บ่บาย เบิ่งไปแล้วนะ โง่อยู่
บ่บายข่อยยังฮู้เลย
ของผู้เฒ่าไปยังเห็น
เอาของผู้เฒ่าเลยนะ
ของผู้เฒ่าอีกแล้วเนาะ
อ้าย ของลึกลับ
ยังไง
กอไก่ <laughs> ขอไข่เลย นี่เด้ เวลาใส่ถุงนะ เก็บใส่น้องไง
ยังนั่นนะ
ของผู้เฒ่า
อันนี้น้องยูริตัวนี้ลูก ให้เอารีไป
แม่เสื้อน้องยูรินะ
มีของน้องยูรินำ
เบิ่งเอาก็เอาเสื้อน้องก็เด้อ
ซื้อเครื่องก็ได้เสื้อบาด
แถมเสื้อนำบาดนี้
โดย
น้องยูริ
ยูริบ่นี่
โดย
โอ้ โดย
สาม
ยังสามชุดมันบอก
เสื้อกล้าม
โอ้ งามแล้วบอกคน อ๋อ โต
ยังลูกยัง
คักกะลีเนาะนี่
นุ่งยามฮ้อนเลย
ยามฮ้อน ส่ง
พอดีได้ก้นน้อยเพิ่น
โอเค
คักกะลีนี่เนาะ
นี่สีชมพู
แม่น
สายเดียวอ่ะ
สาย
เที่ยวทะเลเด้เนาะ โอ้ คักกะลีนี่ นี่
มีหัวใจนี่เนาะ
มีเสืองาม
สามชุด
คักกะลี
เสือนี่เนาะงาม
ใช่ไหม
มาเด้อ มาเด้อ เสื้องาม
เสื้องาม
โดยตัวละ 10 20 พันก็เอา
ตัวละ 10 20 พัน
เอาไปแต่สนใจแท้
เอาแม่ซื้อเครื่องแถมเสื้อผ้าได้นี่นะ
ว่าซื้อนมนำเพิ่นแล้วเพิ่นแถมเสื้อให้นี่
คักได้เนาะ ไปหาซื้อตัวเด้อสั่งไว้อะ
ไปจัดได้เด้อ
ไก่อบอยู่ใช้เงิน
เอา
เออ
ใส่น้อง
น้องยูริ
โดย
เป็นเสื้อแนวใดแบบใด ไผ อันของพี่นางบ่ซื้อมา ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ຂອງພີ່ພິມຄືເກົ່າ. ພີ່ພິມຝາກມາໃຫ້ ຊື່
ໂດຍ ໂອ້ ຄົນເພິ່ນ ຄົນເກົ່າຄົນເດີມເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ຝາກມາໃຫ້ວ່າງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາມຊຸດ ມີແຕ່ສີສັນສົດໃສທັງນັ້ນເລີຍອັນນີ້.
ເຮົາເຫັນນ້ອງຢູລິເປັນຄົນຜິວຂາວ ມັກສີຊົມພູ ເຮົາ
ໂດຍ
ຊື້ສີຊົມພູມາໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ອາບນ້ຳແລ້ວ ຄືນນີ້ນອນໂກນກອກໆຢູ່.
ນອນແລ້ວບໍ່?
ນອນອີກເລີຍ.
ນອນ ນອນຫຼາຍ.
ວັດສະໜາ.
ຕົວນີ້ຂອງໃຜຊະຕົວນີ້?
ຂອງພໍ່ເພິ່ນ.
ຂອງປະທານເພິ່ນ.
ບໍ່ຕຽງອັນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຖົງຕົວໃຫຍ່ທີ່ແຮງມີເງິນເດ້ຕົວໃຫຍ່.
ໂອ້
ມີເງິນ.
ອໍ
ບໍ່ມີແລ້ວເນາະ ນອກຈາກໄປຫາມາໃສ່ເອງນະ.
ກະເປົາບໍ່ອັນນີ້?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຄັກແທ້ອັນນີ້ເນາະ. ແລ້ວຈັ່ງໃຫ້ລາວແກະເບິ່ງກໍໄດ້. ໂອເຄ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍຍັງ ເຜື່ອມັນມີເງິນແລ້ວຢ່າມັນເຫ່ຍ.
ໂດຍ ມີຫຍັງລູກ ມີຫຍັງ?
ເອົາ ມີແຕ່ວ່າວ່າ ເອົາ ຊິໄປພາເດີ.
ເອົາດີຊິໄປໄດ້ຫັ້ນ ໃຊ້ຂອງເຈົ້າເດ້ ຂອງເຈົ້ານະ ນຸ່ງຂາດໄດ້ບໍ່?
ຂອງວິວຢູ່ໃສ?
ນຸ່ງເມື່ອວານເດ້ຂອງເພິ່ນ.
ໂຕຢູ່ໃສ?
ນຸ່ງມື້ແລກເລີຍຫັ້ນນະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ມີແຕ່ວ່າເນາະ ທັງແມ່ພິມ ແມ່ພິມເນາະວະ
ປ້າພິມ
ປ້າພິມເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍຝາກມາໃຫ້ນ້ອງຢູລິເລື້ອຍຢູ່ເນາະ. ເພິ່ນກໍຝາກມາຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ນີ້ກໍແນ່ ຫ້າຫົກຄົນພຸ້ນນີ້
ຝາກມາໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈເພິ່ນກໍລົ້ນຫຼາມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທັງນ້ອງຢູລິເພິ່ນກໍໄດ້ໃຊ້ເລື້ອຍຢູ່.
ໂດຍ.
ແມ່ເພິ່ນກໍຜ້າກໍນິ້ມໄດ໋.
ແມ່ນ.
ງາມ
ໃສ່ສະບາຍ
ໃສ່ສະບາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ມີແຕ່ວ່າເນາະ ວາລີໃນຕົວແທນພໍ່ ຫຼືວ່າເປັນພໍ່ນ້ອງຢູລິ
ໂດຍ
ກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ພິມເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ. ໃຫ້ເພິ່ນລ່ຳເພິ່ນລວຍ ໃຫ້ເພິ່ນສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໃຫ້ເພິ່ນອັນນ່າ ເຮັງໆປັງໆເດີແມ່ເດີເນາະ. ໄດ້ຊ່ອຍລູກຊ່ອຍຫຼານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊຸດງາມໆເນາະ. ໃຫ້ເພິ່ນຈະເລີນຈະເລີນຕໍ່ໄປ ເຮັດທຸລະກິດການງານຫຍັງກໍໃຫ້ປັງໆເດີແມ່ເດີເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ.
ໂດຍ ຝາກໄປທາງເອົາດີ ເພິ່ນຍັງຊິເມືອເຮືອນຢູ່ເນາະ.
ຍັງຊິເມືອຢູ່.
ໂດຍ ຊິໄດ້ຝາກໄປ
ຊື້ອັນນັ້ນມາໃຫ້ນ້ອງຢູລິ ແມ່ນ້ອງຢູລິກ່ອນ.
ໂດຍ ໄປ ມັນເຫຼືອຢູ່ໃນກ່ອງ.
ງາມໆໆ.
ໄປ ຂ້ອຍກໍຊື້ໄດ້ເຄື່ອງນະ ໃຫ້ຂອງຂ້ອຍ.
ເບິດແລ້ວຂອງເຈົ້ານະ ບໍ່ທັນແລ້ວ.
ເອົາ ຂ້ອຍໃຫ້ ເອົາ
ພວກຂ້ອຍແລ້ວ.
ເອົາ ອັນນີ້ຂ້ອຍໃຫ້ ເອົາ ແຕ່ເຈົ້າຕ້ອງໃຊ້ໄດ໋ ນີ້
ຊິໄດ້ໄວ້ອັນວ່າ
ໃຊ້ເອງໄດ໋.
ໄປເຊັດໜ້າເຊັດຕາມາແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິຫອຍໃຊ່ດອກ ຫອຍ ສະວ່າໃສ່ກໍຊິຫອຍແກ່ນຊີ້ນະ.
ຫິ້ວໄປຕິ ໄປໂຊເອົາ.
ໂອ້ຍ ຕິດແລ້ວ ຕິດເຊື້ອລູກຂ້ອຍແລ້ວ. ຊ່າງເຮັດແທ້.
ເອົ້າ ເວົ້າໃຫ້ເນາະ ເຮັດຢາກເຮັດແລ້ວ.
ເອົາໃຫ້ ເອົາຢູ່ດອກ.
ໂອ້ຍ
ໄປບໍ່ໃຫ້ບໍ່?
ເອົາໃຫ້ກໍ
ເປື້ອນເບິດ ເສື້ອງາມໆ.
เออท่านชื่อแล้วให้ไปเซ็ตขี้มูกกับเซ็ตแล้วอ่ะนี่ยังไม่ได้คุมมูหลังแค่ลมไปชื่อ
เดี๋ยวมึงนั่งอากาศยังบ่ฮ้อนบ่หนาวติ
แม่ง
ไปไปซ้ายแน่มันนี่เนาะ
อีกหมด
งานจังสิไปฮอดเช้าชิโน่กลับมาจังเลย
ว้าย จุ่มข่อยขึ้นเชฟปูนผมยังบ่ไปอยู่เดี๋ยวนี้ สิบ่ฮอด
มีไม่ใช่ของเจ้าแก้ได้เด้ดุ
แล้วเราก็เมื่อคืนนี่ดึกแน่เด้
แม่น เที่ยงคืนบ่โอ้ยฮอดบ่
เมื่อเพื่อนอย่างปฏิทินนึง
เพิ่นนอนเนาะเพิ่นรับอีกเด้อ
อาบน้ำไง ไปค่ะ
ไปไปไปเดินทางปลอดภัยแต่ละคนโดย
ไปไปโดยเจอกันเจอกัน
ไป
ไปไปไปเด้อเอาไปไปเด้อวันนี้เด้อ
บ๊ายบายเอาดีก่อนบ๊ายบายก่อนแล้วน้องดีมาเลยค่ะ
เด้อไหนทานนมกันใส่ทานนมกัน
ไปไป โอ้ย
ชื่อเสื้อชื่อนมแสมเสื้อ
ใครก็ได้เนาะ
โอ้ประมาณอยู่หั่น
อ่านแถวดีฟังดู ของยาเพิ่นให้กินนี่เด้
ครับอันนี้ก็
บ่แม่นลูกอ่านอ่านจังซี่อ่านสิ
อันนี้มีเพิ่น
อ๋อครีมมันซื้อครีมอีก ครีม
ครีม
ครีมหน้าขาว
อะไรก็
ให้เขียนนี่
ไม่ต้องทอน
ไปไป
ไปไปเด้อเด้อเอา
บ๊ายบายบ๊ายบายเอาดีก่อนลูกบ๊ายบายเอาดีก่อน
ยังไม่ได้ไปหรอกคือไปขึ้นเครื่อง
แม่นเครื่องยังเต็มยังเต็มอยู่เพิ่นยังกินข้าวเลย
เด้อ
บ๊ายบายแน่โอ้ย โดยเนาะตอนนี้ก็ทางหมอเตียงเพิ่นเนี่ยกำลังสิไปแล้วเนาะก่อนเพิ่นสิไปก็มีของขวัญวันเกิดจากฝั่งไทยให้เพิ่นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอ้า
โดยเมื่อคืนนี่
บ่เบิดอยู่บ่
ยังบ่เบิดเมื่อคืนนี่ป้าสัตว์ข่อยดื่มคักดื่มแน่
อย่างอีก
มองบ่ลียิบให้ข่อยมิ่นแท้
โทรศัพท์บ่
เบาข่อย เบิ่ง
โดยเนาะ
มันดันออกนะ
มีของฝากบ่แม่นอันนะ
บ่แม่นบ่
อันนั้นของบ่ยาวสิลูกชายเราลูกชายเราลืมเมื่อคืนนี่อันนั้นน่ะ
มันดันออก
โดยเนาะ
ใช่ใช่
นี่นี่นี่อยู่นี่
ใช่บ่มา
ไป
มาจำให้มา
เลยเลยเลยเนาะ
ยัง
แจ็คมันยังข่อยก็ยังบ่ได้แก้เบิ่งเบิ่งในดูหามี
โอ้มีกระเตบใช้เงินอีก
เงินอีก
ขอโทษ
กระเตบ มันนอกแท้
บ่ได้ใส่เอามีเงินพร้อม
เอ้ย
เฮ้ย
อ๋อ มีอีกสองกระแตกเลยนี่
โอ้เงินเก่าเนาะ
แม่นละ
โอ้เงินโบราณ บ่แม่นโบราณ
คักแท้
เงินหายากนะเพิ่น
เอาแม่นปันกันกับบอดี้
โอ้เงินห้างอีก อุ้ย
เงินหายากได้นี่นะ
มันแม่นบ่เงินโลหะบ่
เห็นไหม อ๋อ
ตาประทับตาคุดอีกเลย
เพิ่นให้มาเก็บไว้นั่นนี่
แม่น เบิ่งชม
ต่อไปนี่หายากแล้วนี่มีราคาพร้อมนั่นนี่
โอ้ย
อ๋อใส่กรอบข้างในบ่น่ะ
ใส่เกาะไว้อย่างดี
เฮ้ย โอ้ยคือใหญ่แท้นี่
คือกันบ่กันพ่อน้องนั่นบ่
เนาะ
เท่เลยตัวนี้นะ
ป๊อคือใหญ่แบบนี้เนาะ
อยู่เย็นหาบ่
อันนี้ของในหลวงร5อันนี้เอ้ยร9ร9
ร9
ร9
อันนี้ตัวนี้ยังบ่
นี่ก็เก้าเบิ่ง
อันนี้ก็เก้าคือกันแม่นเก้าคือกัน แต่ว่ามันเป็นตาครุฑ หายากเลยนี่
สาธุพี่น้องเลย
ให้นำโชค
กันแค่นี้เนาะ
เฮงๆปัง
ยังได้รถฟอร์จูเนอร์ขี่
ๆสองอันเลย บ่มีตัวนี้
บ่มี
นี่บ่มี
เออกระแตบเนาะ
บ่มีตัวนี้
กระแตบหรือว่ากระเป๋าน้อย
เป๋าน้อยใช้เงิน
คักเลยเนาะ
คักแล้ว มีเงินใช้หลายๆคักกว่านี้นะ
<laughs>
มีหยัง
จักหยังแก้วดูให้
ของขวัญวันเกิดบ่
แม่ของขวัญ
เออเพิ่นฝากมาให้จ้ะ
เปิดเลย
แม่
โอ้นี่กระแตบอันนี้กระแตบใหญ่นี่
แม่นบ่
กระเป๋านี่นะ
เอามาจะใช้แบบใดเบิ่งดู
หมายเลขบ่
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
มันให้คืนได้ดอกบ่ได้ให้เด้อเนาะ แม่นหยังก็
โอ้
ลืม
เป่านาง
เป่า นาง เท่อันนี้กากวงฮาว
ดัดมีธงชาติพร้อม
โดย ชาติอย่างนี้
คักคักชาติไทยเหรอวะน่ะ
เออ
อยู่ไทยกระเป๋าอยู่ไทยนี่
คักคักคักพี่น้องเลย
ยังบ่ได้จบได้หรอบ่
มีตัวนี้คือเหน็บเขาแค่ตัวนี้เบิ่งดู
งามงามงามอันนี้
เนาะ
สีดำบ่เตียงมักสีดำอยู่แล้วอันนี้ก็แม่นบ่
แม่
คือหลายแท้
แกงดูตัวนี้ก็ห้องแค่ตัวนี้
หลายมาแบ่งข่อยก็ได้มันหลายนี่ก็ได้ บ่ยากดอก
เจ๊อีกก่อนหยังอันนี้ ฮึบ
เข็มขัดเข็มขัดตัวนี้
หมอลำต้น
เข็มขัดได้
หนึ่งสองใส่
มันติดสกอตอยู่
สกอต
ก็เทป
จะว่าว่าข่อยบ้านนอก เจ้าของก็สกอต
เฮ็ด
หนึ่งสองสาม
เฮ็ดเข็มขัด
หนึ่งสองสาม
เพราะว่า เข็มขัดได้งูเหรองูเดี๋ยวก็แม่นอีหลี
อุ้ย อ๋อ
เข็มขัดว่าแล้ว
โต
มีสองหัว
ทองอย่างดีเลยเนาะ
ทองกับเงินอีก
ทองกับเงิน
เงินทอง
เงินทองสาวลาวพุ่นแล้วผม
อ๋อพี่น้องเอ้ยคักแท้นี่
โดย
เพิ่นก็ฮู้ว่าบ่เตียงมักเนาะแบบนี้เนาะ
อันนี้เนาะ
นี่
คักอยู่แล้วแหล้วเพราะว่ามักใส่อยู่แล้วอันนี้นะ
ฮะ เพิ่นเห็นก็เคยใช้บ่เนาะ
ใส่แต่ซักเส้นหม้อพู อันนี้ โอ้หนังยังดีเลยนี่เนาะ
หืม
คักได้นี่
โอ้ดีเนี่ยไปก้อยกินก็ได้นี่
แม่จะขึ้นมุงพินอยู่ ให้ลุงเทิมจัดการ
ก้อยหนังบ่
ค่อยนะ
ก้อยนะ อ่า นี่
อ๋อตะ แบบนั้นเลย สีทอง มีสี
เป๊ะอุ้ยจะเตะมาใช่
คักกะลีเนาะ สีทองสีเงิน
อื้อหือ นี่จะตายไม่เฮงแน่เนาะ
ไปขายบ่ได้บ่ทอง
ได้อีกเนี่ยบ่ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ราคาเท่าใด อ๋อพี่น้องมีแต่ทองงามอันนี้
เบิดแล้วบ่
ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
ยังว่ามีอีก
ว่ามีอยู่เลย
ฮาด
อันยังบ่เบิดบ่น่ะ
อยู่ยังตัวนี้ข้างใน
ยังอีกว่ะ
มีกล่องน้อยๆอีกข้างใน
คือหลายแท้
เอาเลย ลายนี่เนาะ
ถุงงามแท้
ยัง
เซ็ตกระเบล
อันนี้
กาแมวบ่
จริงๆ
ยังคือหลายแท้
ของกระแตน้องบิว
เฮ้อ
ยัง
หูฟังตัวนี้
แบบน้อยคักแท้ไปข่อยเลย
คือหยัง
แว่นตา
อ๋อแม่นบ่
บ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะแม่นดีๆ
เพิ่นฮู้ว่าเจ้ามักใส่
เพิ่นจักใส่ใจดีเด้ ฮู้ว่าข้อยมีแต่ของมักๆเลยซื้อมาให้นี่เนาะ
โดย
โอ้ย
คันวันเกิดข้อยนี่ยันเป็นยาลดน้ำหนักอยู่
โอ้
เอาสมมุติว่า FC เพิ่นสิฝากมาให้อะนะ
กับรถเบาหวานความดันบ่
แม่น
เฮ้ย
อันนี้แหละเพิ่นฮู้ว่าบ่เตรียมมักใส่เด้
เฮ้ย
อันนี้
ปิดกล้องกับเพิ่นมึงได้บ่ข่อยเอ้าข่อย
<laughs> ก็อายแล้วดิ
อายนะข่อย
เอาชดชดชดลงไปหยัง
เฮ็ดบ่เป็น ข่อยเฮ็ดบ่เป็นได้บ่จะอายเพิ่นเนาะ
บ่อายดอก
เออออกมาชี้
เอ หักออกซะเลย
งักไปที่
เอ
อ๋อโอ้ยได้บ่ปิดก็อย่าซะ
บ่ได้ปิดแล้ว
ได้แล้วไป
ในเมืองในนึงดิเหรอ
อ๋อมันทบได้ชีเลยได้นี่ดีเลย
เฮ็ด แม่นๆ ทันสมัยเฮ็ด ป๊าดโธ่ให้กว่าคนตาบอด
ให้คุณณเดชน์
เห็นหงอยู่บ่เห็นบ่ดิ
เห็น
คักเลย
ก็มืดๆนั่นแหละ
บ่มืดได้บ่มืดกันแดดกันแดดแว่นกันแดดพอดีเลย
กันแดดบ่กันแดดบ่
พอเตียงออกแดดเทงจ้าๆนี่บ่ค่อยจะได้ปานใดพี่น้องเอ้ย
หาแมวอีกนี่เนาะ
พูดแล้วนี่กาแมว
แมวบ่ยแมวได้เนาะ
กานกเข้าพุ
มันเข้าบ่
อุ้ย
แต่เบิ่งได้จะเป็นแมว
อ๋อโห บ่คักแต่มันทบได้เนาะคือคักแท้
แม่
มันทบได้เลย
มันพับมันเก็บได้
บ่
ใส่
พับเก็บได้เลย
แบบพับเก็บได้
นั่นน่ะ
ฉันบอกกิน
บ่แม่น <laughs>
แม่น
บ่แม่น มันใส่พับใส่กล่องได้มีกล่องเก็บอย่างดี
ได้กินอีกคือพับได้ พับนิดหน่อยหนึงกินนี่เนาะ นี่
พี่ พี่ พี่
อืม นั่นนะ
ป้า
จะผ่าเช็ดเป็นกิน
เนาะแค่นี้
นี่มีอันนั้นยังคุณท้องยังอันนี้ อันเปลี่ยนยางคนอะไร
ยางค้ำตาเนี่ยบ่
แม่นนะ
อืม
ยางค้ำตา
อย่างดีดีคักอะไรเนาะ
ยางค้ำตาบ่มันโน่อีก ปั๊บ ปุ๊บโอ้คักเลย
ผ่าเช็ดได้นี่เนาะ
แม่
มีผ้าเช็ดแว่นที่ใหญ่
พอละพอละ
ครบเซตมันเลยเด้
ได้การได้การ อันนี้ก็ของอย่างดีนี่เนาะ
ดีเลย
เป็นแบรนด์นั่นนี่
อืม
ของไผฝากมาให้ คักแท้
เราเขียนภาษาอังกฤษอีกได้นี่
Happy birthday
บ่าวเตียง Happy Birthday you โอ้ Birthday เนาะ
Birthday to you
To you
โดยนี่กันเนาะอัน
คือสิแม่นบ่
ขอบคุญขอบคุณเลย
จากพี่พิมพ์จากเชียงใหม่อีกแล้วโด้ย
โอ พี่พิมพ์มาแต่เชียงใหม่พู
แล้วฝากมา
ป้าพิมพ์
แม่น
โธ่ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้
ฝากให้ทั้งน้องบิวแน่ของขวัญวันเกิดเพื่อนเนาะแต่ว่าน้องบิวก็แกะแล้วแต่พอเตรียมมาแกะมื้อนี้ย้อนหลัง
อเนาะ โด ย โดยขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะทางพี่พิมพ์
โดย
ที่ได้ฝากโอ้ถึกใจหลายถึกใจหลายอันนี้ก็ของมักเลยนี่ ของมัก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 อันนี้ก็มักอันนี้สีดำ
เยอะมาก
โดย
เลย
นี่ก็มักอันนี้ นี่ก็มักคือกัน พี่น้องเนาะนี่ก็มัก
หัวเราะเรื่องก็พอนะ
เอาพี่น้องเอ้ยพอได้เว้านัวหัวม่วนเนาะ
เลยเนาะ
จังใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่พิมพ์หลายๆเด้อที่ฝากของมาเป็นของขวัญวันเกิดเนาะโอ้พี่น้องงามงามนะก็ขอให้ทางพี่พิมพ์จงอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะบุญค้ำน้ำสู้บุญค้ำน้ำทรงนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดและกิเลสจังไรก็อย่าให้มีมาใกล้เด้อบ่ว่าจะธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปสา
เลย
ธุเนาะ
ขอบคุณขอบคุณทางพี่พิมพ์หลายๆเด้อเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเสื้อผ้ามาให้ทางน้องวิวแล้วก็น้องยูริแล้วก็หลายๆคนเนาะที่เพิ่นได้ฝากมาเป็นประจำเลยเนาะแล้วเพิ่นก็ยังสิฝากมาให้ตามหลังอีกอยู่เนาะ
โดย โดย
โดยขอบคุณขอบคุณอยู่ดีมีแฮงตลอดไปเด้อพี่พิมพ์เนาะ
ถูกงามงามถึกใจแฮง
ว่าสิให้เมื่อคืนนี่ก็
โดยเฉพาะตัวนี้
บ่แม่นหยังได้เฮ็ดหันได้นี่รถดื้อ
สองอัน ถึกใจถึกใจไปเลยสีดำเนาะเพิ่นฮู้อยู่ว่าข่อยมักสีดำเนาะ
อันนั้นลายเนาะ
ดำดำดำ
อันนี้ใช้โทรศัพท์ได้หลายเครื่องเลย แต่ว่าอันนี้ใช้ถุงอันนี้เนาะถุงก๋วยเตี๋ยว
มันบ่แม่นแต่โทรศัพท์ดอกพี่น้องเอ้ย คอลฟิวคอลโฟ แล้วก็ ยา <laughs> จะละ พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็โอ้ย
ยังบ่ดีลูกสาวเจ้าละว่านี่
สารพัดสารพัดเอาแมวออกแล้ว เนาะได้มีมันเป็นกล่องไม้กล่องหยังได้พี่น้องเอ้ยมันก็บ่แม่นแต่ว่านี่
เอาว่ากล้องใช้แว่นตา
พอบ่บอกพอบ่แบ่ง
อ๋ออากาศฝุ่น
มันเต็มเลยเด้พี่น้องตัวนี้เต็มบัด
โอ้ยไปสิเนาะ
ไปกันเด้อเดินทางกันเด้อยันหมู่ถ่ายอยู่
เดินทางแล้วเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไป
โด ย
บ่ายสองละ
ก่อนเด้ อเนาะสบายดีและสวัสีดี
สบายด
<laughs> เด้
โ
อ
โดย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 
ดย ไปสบาย